สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตองครับ ตอนนี้ผมพามาชมเปตองที่สนามนครรังสิตนะวันนี้ทีมเปตองนักเปตองเยอะมาก ให้ดูบรรยากาศครับ 32 สนามเต็มหมดเนี่ย แล้วมีประเภทตกรอบกลับบ้านก็มีแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนก็มี ประมาณ เนี่ย อันนี้จะให้ดู ประชาชนทั่วไป ให้ดูเด็ก 12 ปีน้องบาสของ สู้กับผู้ใหญ่จะดูว่าน้องเขาจะสู้ได้ไหม ก็มีพรสวรรค์ครับ มีโอกาสมีสิทธิ์ไปถึงระดับชาติถ้าไม่ ใช้คำว่าเกเรเนาะเพราะเหม็น นักเปตองน้องอีกคนหนึ่งมีพรสวรรค์มากอ่ะ เขาก็ติดเกมนะก็เลิกเล่นไปเลยนี่ฮะ
ไหวป่ะ
เปลี่ยนนะ
โอ้แจ๋ว แล้วสุดท้ายพอดีเลย
ดูนะครับ น้องบาสเนี่ยชื่อบาสอายุ
หนักเปี้ยเลย เดี๋ยวมา
12 ปี
อย่ามาอยู่ลายเนาะเราอยู่หลบลายอะหลบลายหลบก็ตีอย่าไปอยู่ลาย
ดูพี่หนุ่มจะตีครับลุง ชะป่า ลูกลงอาคมพี่หนุ่มกลัวครับ มาดูพี่หนุ่มตีพี่หนุ่มตีไปตองผิด
เหลือใบหนึ่งน้องเหลือคนละใบ
เดี๋ยวคนละใบพี่แดงต้องช่วยคุม
ซ้ายขวาสองลูกเลย
ใครนำน้องที
เป๊ะเลย หนักเป๊ะเลย
ใครนำมาเนี่ย ทีนำมา อันนี้ตัดบน พี่แดงเข้ามาไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนหนึ่งแล้วหนู หมดแล้วหมดแล้ว
ดูครับ <laughs> ตัวเล็กเล่นไปตอง
เปิดน้ำหนักมานี่
ขึ้นลูกสวยมากเลยสอง
โอ้แจ๋วว่ะ ได้สองเฉยเลย
<laughs> เข้าไปตองดีอะพี่เอส ดูครับป๊อป 3เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหัวสนามนะครับจะได้เห็นเกมชัดๆมาชมต่อครับ นำ 8-1 แล้วครับ นี่แข่งกับผู้ใหญ่ประชาชนชายทั่วไปครับ 12 ปีนำ ดูครับ ขึ้นเปตองสวยครับมีแวว
มีเขามีสิทธิ์คัดเยาวชนทีมชาติแล้ว
เหรอ
เออ
มีรายชื่อคัดแล้วเหรอ
เขาได้ที่สามอีเกตไงครับ
อ๋อเหรอ
เออได้ที่สามนั่นน่ะ
อ๋อ สุดยอดนะ
เขามีสิทธิ์ได้คัดแล้วครับ
พี่แดงเข้ามาเปลี่ยนนะ ยิ่งเล่นเปตองเยอะก็ยิ่งมีตัวเลือกเยอะครับสำหรับทีมชาติไทย พอช่วงหลังมาคนเล่นเปตองเยอะมากจะเห็นเปตองไทยไประดับโลกทุกปีครับ อย่างปีที่แล้วถึงขนาดคว้าแชมป์โลกได้เลย น้องทีตีครับ จากทีมหลักสี่ ตีโดนครับลูกนี้ คะแนนนำ8-1แล้วนะครับอันนี้ตัดบนใครชนะเข้ารอบเลยใครแพ้ก็ไปตัดล่างใหม่อีกทีหนึ่ง ไม่รู้ใครคอมเมนต์ผมไม่เห็นตัวหนังสือครับมันมัวครับเห็นแต่คอมเมนต์มา ขอบคุณทั้ง280คนที่ดูตอนนี้ครับ ให้ดูเด็กเล่นเปตองกับผู้ใหญ่อะ <laughs> ทำท่าจะชนะด้วย <laughs> ดูน้องตีครับ โอ้โหตีจอดครับลูกนี้ตีสวยสวยสวยภาษาเปตองตีสวยมาก ที่ได้เปรียบดูพี่หนุ่มลาดประเขาตีสวนนะ สลับดอกได้หรือไม่ปัง ไม่ได้ครับแต่ก็ตีตายครับ ดูพี่แดงจะเข้าอ่ะ พี่แดงเข้ามาปั๊บอุ้ยไม่เปลี่ยนด้วยครับ ติดหินซุยฮะ ลูกไม่เดินนะ พี่หนุ่มต้องเข้ามา คุม ว่าไงครับกันดั้ม มีเด็กแสบแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันก็เชื่อพี่เว้ย
ดูน้องทีตี ที่ถูกได้เปรียบเยอะครับเพราะลูกในมือเหลือเยอะกว่า ไปมาปักโดนครับลูกนี้ไม่ถึงจอดแต่ก็ได้เปรียบลูกนะ ดูพี่หนุ่มเข้าเปลี่ยนจะได้ดูน้องเขาตีครับเห็นแต่ลูกเข้าเดี๋ยวจะได้ดู ดูพี่หนุ่มเข้ามา โอ้จะช่วยล่างด้วยฮะ ได้ดูลูกตีครับ ตาเป็นร่องดำเลย
ไม่มันปลอบใจมันไงไม่ต้องไป
สุดยอด จะเลี้ยงเหรอ ดูลูกตีครับ ว้ากระนับเห็นน้องเขาตียัง โอ้โห ลอยมาพักเลย ตายแล้วตายแล้วไอ้เปตองแม่นครับแม่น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  ลูกนี้ต้องเข้าเอาแต้มนะครับได้1แล้ว โอ้เป็น 10-1 แล้ว
โยนเลยหนูโยนเลย
สุดยอด เด็ก12 ปีครับ มีสิทธิ์เข้าคัดตัวเยาวชนทีมชาติประมาณนั้น ก็ สมาคมเปตองเขาก็ คงจะมีแบบนี้ครับลิสต์ ในรายชื่อนักกีฬาที่ ไปแข่งทัวร์นาเมนต์แล้วก็เข้าไปแข่งรายการของสมาคม เด็กที่มีฝีมือเขาก็ ทุกคนนะครับมันก็ไม่ได้จำกัดอายุ ถ้านี้เขาก็เรียกตัวคัดทีมชาติอะไรประมาณนั้น พี่แดงเข้าเปลี่ยนนะดูน้องทีตี เด็กคนนี้ดูก็มีพรสวรรค์นะครับ ถ้าขยันซ้อมไม่เกเรก็มีสิทธิ์นี้ ดูน้องทีตี จุ๊บ ทีก็ตีดีอ่ะ พูดเรื่องพรแสวงพรสวรรค์เนี่ยบางคนก็มีพรสวรรค์จริงๆมาเล่น ได้ไม่ถึงปีนะก็รู้จักวิธีเข้าวิธีตีเล่นดีตีโดนนะ ก็อย่างไม่มีพรสวรรค์เอาอย่างผมเอาง่ายๆจนป่านนี้ผมยังตีเปตองไม่โดนแล้วเล่น3 ปีกว่าเลย ลูกเข้านั้นมันวัดกันไม่ได้ครับบางทีมันเข้าได้บางทีมันเข้าไม่ได้แต่ว่า ถ้าเข้าใส่กันจริงๆพวกที่เข้าแบบมืออาชีพเขาก็เข้าได้เกือบทุกลูกแบบไม่หลุดนะครับ น้องทีตีจอดนี่ครับ หลายลูกแล้วด้วยอะ <laughs> ตีน้อยครับ <laughs> สุดยอดนะตอนนี้ลูกเสียเปรียบแล้วครับ พี่หนุ่มเข้ามาชอบเปลี่ยนนะ เดี๋ยวน้องทีตีอีกลูกจะได้ดูน้องก็ตีแล้ว มีครับที่โดนได้เปรียบเยอะเลยครับ เอ๊บ หายครับ เหลือ2-2ก็จริงครับแต่ว่าลูกคาในสนามเป็นลูกเกมนะ ก็เลยบีบ พี่หนุ่มจะเข้าเปียดหรือไม่ปัญหานี้ก่อนหนึ่งอุ้ย เข้าไปตองสวยจังเลย
ดีเลยลูกนั้นลูกเราอยู่ไม่ต้องตั้งออกไปลูกเราได้อยู่ตรงนั้นดีเลย
โอเค หัวหน้าทีมสั่งตีครับ อุ้ยตีลูกตัวเองแบบเพียวๆ
ได้เข้ามาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อน
เว้ยไอ้หนูตีลูกไหนวะไอ้หนู
<laughs> ตีพลาดนะ
อันนี้ลูกเราก็เข้ามาตัดไว้ไง
มันลอยข้ามมานิดหนึ่งโดนลูกตัวเองออกครับ
เนี่ยผมต้องเตรียมไว้ เข้ามาก่อนครับ มันเพียวไปเลยอ่ะ มันลอยมัน
<laughs>
ลอย
ไอ้เหี้ยลอยมาลงลูกซ้อนเลยนะ
ไม่ใช่
ลูกซ้อนแล้วลงลูกเองเพียวๆเลย
ดูน้องเขามาอุ้ยเข้าดีด้วยฮะเปลี่ยนเฉย <laughs> พี่หนุ่มก็ตี1เพื่อ1ครับ <laughs>
เปลี่ยนก็ถือเปลี่ยนอะดีแล้วว่ามันแต้ม10เราแต้ม10ไง เดี๋ยวตั้งมาลั่นตัวเองไงไม่แน่
ดูพี่หนุ่มตีครับ
เอ๊ะ
เก็บได้1แต้มนะครับเปตองโอ้ยตีผิด
โอ้โหเหี่ยวเป็นปลากระป๋องเลย
<laughs> โอ้เก่งฮะ
มีแก่นไหม
ลุงแดงอ่อนมือให้อ่ะลุงแดง นี่เด็ก12 ปีอ่ะ
น้องเก่งน้องเก่ง
กุ้งไม่แก่นใช่ป่ะ
มีแววมีแววครับ
โอ้ลูกนี้ตีเข้าไปสวัสดีครับตัดไหม
แดงไม่แก่น เนี่ย มาตั้งแต่
โอ้โห
มันเข้าดีมันเข้าดีช่วยได้เยอะ
ครับ
ก็มันเหนียว